รายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการ รายงานปิดโครงการ กลุ่มเครือข่ายองค์กรสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ตำบลบ้านแพ้ว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ชื่อโครงการที่ได้รับอนุมัติ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยในเมืองและชนบทตำบลเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ระยะเวลาดำเนินงานโครงการเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง จำนวนกลุ่มเป้าหมายผู้รับประโยชน์ที่เข้าร่วมโครงการ สามสิบ ครัวเรือนทับคน แยกเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านสุขภาพ ห้า ครัวเรือนทับคน ด้านการศึกษา สิบ ครัวเรือนทับคน ด้านรายได้หนี้สิน ห้า ครัวเรือนทับคน ด้านสวัสดิการเข้าไม่ถึงการบริการของรัฐ ห้า ครัวเรือนทับคน ด้านที่อยู่อาศัย ห้า ครัวเรือนทับคน ด้านอื่นๆ ระบุ สอง ผลจากกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนที่ดีมีกระบวนการทำแบบไหนอย่างไร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจัดทำแผนพัฒนาตำบลมีเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านแพ้วผู้นำท้องที่และประชาชน โดยมีการเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันกลุ่มองค์กรอื่นๆ และหน่วยงานภาคี จนเกิดกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นร่วมกันเพื่อบรรจุในแผนยุทธศาสตร์ในระดับตำบลในการขับเคลื่อนของภาคประชาชนเพื่อการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน มีการแก้ไขปัญหาชุมชน ชุมชนแออัดขยะชุมชน การแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของคนในชุมชน สำหรับผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุคนเจ็บป่วยพิการภาวะเสี่ยงด้านอุทกภัยและอัคคีภัย โดยประสานความร่วมมือกับท้องถิ่น การทำงานแก้ไข สาม ผลการดำเนินงานตามแผนงานกิจกรรม ลำดับหนึ่ง เป้าหมายผลลัพธ์ ตามที่ระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู หนึ่ง เกิดทักษะการพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบ คน และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า กิจกรรมที่ดำเนินการตามแผนงานโครงการหนึ่ง ประชุมทำความเข้าใจโครงการพัฒนาอาชีพในกลุ่มเป้าหมาย จัดตั้งกลุ่มและโครงสร้างคณะกรรมการเพื่อสร้างอาชีพทองม้วนบ้านแพ้วเกิดกลุ่มเป้าหมาย ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นเชิงปริมาณ สิบ เชิงคุณภาพ หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายเกิดความเข้าใจการทำขนมทองม้วน สอง กลุ่มเป้าหมายเกิดความเข้าใจการทำตะกร้าหวายเทียม ลำดับสอง เป้าหมายผลลัพธ์ตามที่ระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู เกิดรูปธรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต เรื่องการพัฒนาอาชีพการสร้างงานและรายได้ให้กับกลุ่มเป้าหมายและการจัดจำหน่าย กิจกรรมที่ดำเนินการตามแผนงาน โครงการอบรมการทำขนมทองม้วนตะกร้าหวายเทียม และเชื่อมโยงการสร้างผลิตภัณฑ์และการจัดจำหน่าย ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นเชิงปริมาณ สามสิบ เชิงคุณภาพกลุ่มเป้าหมาย สามารถทำขนมทองม้วนตะกร้าหวายเทียมได้รายได้เสริมเพิ่มขึ้นโดยจัดจำหน่ายผ่านข้าราชการครูบำนาญ ลำดับสาม เป้าหมายผลลัพธ์ ตามที่ระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู เกิดแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวนหนึ่งแผน สู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นร่วมกับหน่วยงานภาคีทุกภาคส่วน กิจกรรมที่ดำเนินการตามแผนงาน โครงการจัดทำแผนเชื่อมโยงกับท้องถิ่นและองค์กร ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นเชิงปริมาณ ไม่มีเชิงคุณภาพไม่มี ลำดับสี่ เป้าหมายผลลัพธ์ตามที่ระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู สรุปผลการพัฒนา กิจกรรมที่ดำเนินการตามแผนงาน โครงการจัดทำรายงาน และสรุปผลการดำเนินงานผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นเชิงปริมาณ ไม่มีเชิงคุณภาพ มีรายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการ สี่ ผลการใช้จ่ายงบประมาณ แผนงานรายการ ประชุมคณะทำงานทำความเข้ากับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล เชื่อมโยงภาคีพัฒนากลไกในการส่งเสริมการบริหารจัดการการตลาดและภาคีสนับสนุน รวบรวมข้อมูลเพื่อวิเคราะห์รายงานผลและสรุปบทเรียนผลผลการดำเนิน งบประมาณที่ตั้งไว้ เจ็ดพัน บาท งบประมาณที่ใช้จริง เจ็ดพัน บาท แผนงานรายการ รวมกลุ่มทำทองม้วนและตะกร้าพลาสติกสาน งบประมาณที่ตั้งไว้ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งบประมาณที่ใช้จริง สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แผนงานรายการ เชื่อมโยงช่องทางการตลาดออกแบบบรรจุภัณฑ์ และอื่นๆ งบประมาณที่ตั้งไว้ หกพัน บาท งบประมาณที่ใช้จริง หกพัน บาท แผนงานรายการ วิเคราะห์และประเมินศักยภาพตำบล เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกมิติ สามารถนำเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง งบประมาณที่ตั้งไว้ ไม่มี งบประมาณที่ใช้จริง ไม่มี รวมงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินกิจกรรม งบประมาณที่ตั้งไว้ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งบประมาณที่ใช้จริง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ห้า ผลการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ระบุรูปธรรมการดำเนินงานในพื้นที่ ห้าจุดหนึ่ง กลไกความร่วมมือระหว่างขบวนองค์กรชุมชนกับหน่วยงานในพื้นที่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อย ระบุองค์ประกอบโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ของกลไกความร่วมมือภาพกิจกรรมการดำเนินงานของกลไกความร่วมมือ กิจกรรมที่หนึ่งเวทีทำความเข้าใจแผนการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิต สภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยในเมืองและชนบทปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อโครงการเรื่องการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร อบรมการทำทองม้วนบ้านแพ้ว ณ บริเวณศูนย์อาหารเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ด้านการสร้างงานสร้างรายได้และการขับเคลื่อนงานด้านเศรษฐกิจและทุนได้แก่การอบรมทำทองม้วนและทำตะกร้าหวายเทียมมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมอบรมเช่นผู้สูงอายุคนรุ่นใหม่จำนวน สามสิบ คน กิจกรรมที่สอง กิจกรรมอบรมการทำขนมทองม้วน ผู้เข้าร่วมอบรมการทำขนมทองม้วนไม่ค่อยให้ความสนใจ เพราะวิธีการทำมีหลายขั้นตอนอุปกรณ์ตามมีราคาสูงและต้องใช้ทักษะเฉพาะ กิจกรรมที่สาม กิจกรรมการทำตะกร้าหวายเทียม จากปัญหาดังกล่าวคณะกรรมการและกลุ่มเป้าหมายประชุมระดมความคิดเห็นสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายสรุปมีความต้องการทำตะกร้าหวายเทียม การอบรมการทำตะกร้าหวายเทียม ซึ่งกลุ่มเป้าหมายให้ความสนใจหลังจากการอบรมสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้เสริมในครัวเรือนจำนวน สิบห้า คนเฉลี่ยเดือนละ หกพัน บาท ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ห้า ผลการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ระบุรูปธรรมการดำเนินงานในพื้นที่ ห้าจุดสอง หลักประกันความมั่นคงในชีวิตของผู้มีรายได้น้อยกลุ่มเปราะบาง อธิบายความเปลี่ยนแปลงทางรายได้ที่เกิดขึ้นหลังจากการดำเนินโครงการการเข้าถึงสวัสดิการพื้นฐานของชุมชนและของรัฐและการเชื่อมโยงกลุ่มเป้าหมายต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาพกิจกรรมการดำเนินงานกลุ่มเป้าหมายสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวจำนวน สิบห้า คนรายได้ต่อคนประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือนรวมรายได้ทั้งหมดที่กลุ่มเป้าหมายไปต่อยอดในครัวเรือนประมาณ หกพัน บาทต่อเดือน โดยมีหน่วยงานที่มาต่อยอดกิจกรรมได้แก่ชมรมครูบำนาญนำตะกร้าใส่ของเยี่ยมบ้านชมรมผู้สูงอายุนำผลิตภัณฑ์ใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ใส่ของขวัญ หก การสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีพัฒนา ชื่อหน่วยงานภาคีพัฒนาเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว กิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุน การอบรมทำขนมทองม้วน การสานตะกร้าหวายเทียม พิธีกรวิทยากรผู้นำกระบวนการ งบประมาณทรัพยากรที่ได้รับบุคลากรและสถานที่ ชื่อหน่วยงานภาคีพัฒนาพัฒนาชุมชน กิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนพัฒนาชุมชน เพื่อช่วยเหลือด้านการพัฒนาอาชีพเศรษฐกิจและทุนการแก้ไขปัญหาแหล่งจำหน่ายสินค้าและการพัฒนารูปแบบสินค้างบประมาณทรัพยากรที่ได้รับช่องทางเพื่อจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ชื่อหน่วยงานภาคีพัฒนาชมรมครูบำนาญ กิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนสั่งซื้อตะกร้า งบประมาณทรัพยากรที่ได้รับค่าจัดจำหน่ายตะกร้า เจ็ด ปัญหาอุปสรรค การดำเนินงานการอบรมการทำขนมทองม้วน จนสามารถทำทองม้วนได้วิทยากรแกนนำมีตลาดรองรับให้กลุ่มเป้าหมาย แต่กลุ่มเป้าหมายไม่สนใจการทำขนมทองม้วนด้วยขาดเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยราคาสูง เงินในโครงการนี้ไม่สามารถซื้อครุภัณฑ์ได้ การควบคุมคุณภาพยากและต้องมีทักษะเฉพาะ แปด ความเห็นข้อเสนอแนะต่อการดำเนินงานในระยะต่อไป หนึ่ง ช่องทางการขายออนไลน์ สอง มีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยหาช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ชื่อผู้ประสานงานนางจิรวดีประยุรวงศ์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด